ระบบ realtime นะคะหรือว่า Realtime system เนี่ยจะช่วยให้ชาวโลจิสติกนะคะสามารถแก้ไขความผิดพลาดที่หน้างาน เพื่อพัฒนานะคะบริการที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าให้ดีขึ้น ปรับปรุงงานเห็นกำไรให้อนาคต Logistics Easy โลจิสติกส์ง่ายๆ สไตล์ประภาวี เวลานะคะใช้คำว่า realtime นะในหน้างานโลจิสติก ก็จะทำให้เราดูดีขึ้นเล็กๆนะคะ เพราะคนส่วนใหญ่น่ะไม่คุ้นกับคำนี้ แล้วก็จะขอให้เราช่วยอธิบายค่ะ ระบบ realtime คือระบบที่สามารถตอบสนองการทำงานได้อย่างทันทีทันใด อย่างเช่น เวลาเราเดินเข้าเซเว่นนะคะ ประตูก็จะเปิดทันทีเลยค่ะ แต่จะเปิดช้าหรือเปิดเร็วนะคะ ก็อยู่กับการตอบสนองของเวลา เมื่อรับข้อมูลเข้าไปแล้ว จะใช้เวลาในการประมวลผลเป็นศูนย์หรือว่ามากกว่า ซึ่งเราเรียกว่าเวลาตอบสนองหรือ response time ธุรกิจขนส่งนะคะจะนำข้อมูล จี พี เอส บนรถขนส่งสินค้านะคะมาติดตามการทำงานค่ะ โดยการติดตามเส้นทางการเดินรถ ทำให้สามารถปรับเปลี่ยนเส้นทางได้อย่างเหมาะสมนะคะอย่างในกรณีที่จราจรติดขัด สามารถเปลี่ยนแปลงเส้นทางได้ทันที ใช้ตรวจสอบการทำงานของพนักงานขับรถ เวลาลูกค้าต้องการของด่วนๆนะจะโทรมาถามว่าตอนนี้ของอยู่ไหนแล้วนะคะ คนคุมงานก็ไม่จำเป็นนะจะต้องโทรไปถามพนักงานขับรถให้เสียสมาธิก็ดูใน จี พี เอส เลยนะว่าตอนเนี้ยรถอยู่ตำแหน่งไหนแล้วการจราจรติดขัดไหมมันก็คำนวณเลยนะว่ารถน่าจะไปถึงจุดหมายประมาณกี่โมง หรือไม่งั้นก็แชร์ตำแหน่งให้ลูกค้าเลยฮะจะได้สบายใจ วันก่อนนะคะ ดิฉันเจอเคส realtime เหมือนกันค่ะ กับลูกค้า วี ไอ พี ให้ดิฉัน add ไลน์ทิ้งข้อความไว้ แต่ลูกค้านะไม่เห็นข้อความนะ ดิฉันก็เลยโทรไลน์ค่ะ ปรากฏว่าลูกค้าได้รับไลน์ดิฉันแต่ไม่เห็นข้อความนะ ก็ส่งไปอีกหลายรอบนะ จากนั้นอีกประมาณ สอง นาทีนะคะไลน์ดิฉันก็ทยอยเข้าไปใน inbox ของไลน์ลูกค้า ถึงมันจะ สอง นาทีนะคะ แต่ปกติมันจะเร็วกว่านี้นะคะในความรู้สึกเราอย่างเงี้ยไม่เรียก realtime เพราะว่ามันตอบสนองช้าเกินไป แต่ตอนเราโทรเนี่ยก็ realtime ใช่ไหมคะ โทรแล้วก็คุยได้ทันที พอลูกค้าเริ่มเห็นข้อความนะคะ ระบบก็เพิ่งตื่นนะคะ กลายเป็น realtime ส่งปุ๊บเห็นปั๊บ อย่างเพื่อนดิฉันนะบางคนอินเทอร์เน็ตช้า กว่าจะเห็นข้อมูลนะคะ ก็มันก็ไม่ realtime นะ เพราะมันช้าเกินไปประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีก็ต้องโทรไลน์เอาเร็วกว่าค่ะ realtime กว่า
จะเห็นว่าเวลาคุยไลน์มีการตอบสนองอย่างรวดเร็ว คุยปั๊บได้ยินเสียงปุ๊บ อย่างนี้เราเรียกว่า realtime แต่พอส่งข้อความ สอง นาทีข้อความก็ยังไม่ขึ้น ตอบสนองช้ากว่าปกติ อย่างนี้เราก็จะไม่เรียกว่า realtime
การต้องการ realtime หรือว่าความเร็วในการตอบสนองของแต่ละธุรกิจนะคะจะไม่เท่ากัน เนื่องจากการแข่งขันไม่เท่ากันนะคะอย่างที่เราเห็นทั่วไปนะคะอย่างโชห่วยเนี่ยก็ไม่ต้อง realtime มาก สมัยก่อนนะมีร้านในตำนานนะชื่อร้านจีชอยอยู่ตรงข้ามบัญชีจุฬา ซื้อของทีนะก็รอเป็นชั่วโมงนะแต่ทุกคนก็รอเพราะสงสารอาม่าแกแก่แล้ว เวลาไม่มีสินค้านะคะอาม่าก็จะเดินออกไปหลังร้าน แล้วก็ไปซื้อสินค้าร้านอื่นมาขายให้เราค่ะ ในบางธุรกิจนะต้องการ realtime นะต้องการการตอบสนองอย่างรวดเร็ว ต้องตอบสนองทันทีเลยนะว่า ส่งสินค้าถึงลูกค้าได้เมื่อไหร่ ดิฉันนะคะเคยบริหารศูนย์กระจายสินค้าที่มีการแข่งขันสูง ไปทำงานใหม่ๆนะคะ lead time สามวันนะคือลูกค้าสั่งอีกสามวันค่อยส่งลูกค้าก็ไม่บ่นอะไรนะคะพอผ่านไปสามปี การแข่งขันรุนแรงขึ้นนะคะความต้องการของลูกค้าเปลี่ยนไปความต้องการสูงขึ้น ลูกค้าต้องการ lead time ครึ่งวันค่ะ สั่งเช้าได้บ่าย สั่งบ่ายได้เย็น สั่งเย็นได้พรุ่งนี้เช้า ถ้าไม่ได้นะจะไปซื้อยี่ห้ออื่น กิจการนะก็ต้องปรับปรุงนะคะให้ Operation Flow ขึ้น ให้มีการตอบสนองนะคะของ Real Time เร็วขึ้นกว่าเดิม เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าค่ะ สินค้าออนไลน์นะที่เราซื้อๆกันอยู่ ก็มีการแข่งขันที่สูงมากใช่ไหมคะ มีบริการส่งสินค้าทันทีที่ได้ชำระเงิน ธุรกิจนะจึงต้องบริหาร lead time นะคะระหว่างการชำระเงิน ถึงการส่งมอบสินค้าให้สั้นลง ให้ใกล้คำว่า realtime หรือการตอบสนองทันทีที่สุด เช่น สามารถตอบสนองการสั่งสินค้าออนไลน์ อย่างรวดเร็ว ให้สามารถส่งสินค้าได้ภายใน หนึ่ง วัน ในความรวดเร็วนี้นะคะ Operation ต้องการ realtime ค่ะ คือสามารถตอบสนองได้ในทันที คือทุกการเคลื่อนไหวของสินค้านะคะ จะต้อง realtime กับระบบ ไม่ว่าจะเป็นการประมวลผลการสั่งซื้อ การออกใบเสร็จหยิบสินค้า เช็คสินค้า ทำหีบห่อบรรทุกขึ้นรถ ขนส่งออกใบเสร็จ บรรทุกขึ้นรถ เดินทางขนส่ง แล้วก็ส่งมอบให้กับลูกค้า ลูกค้าเซ็นรับสินค้า ซึ่งใน Operation คลังสินค้านะคะจะเลือกการ tracking บางจุดเท่านั้น เพื่อให้สามารถติดตามงานได้ เช่น หยิบสินค้าเสร็จ ออก invoice เติมสินค้า ซึ่งถ้าระบบนะคะคลังสินค้าไม่ realtime จะทำให้ flow งานช้าลงไปค่ะ หยิบสินค้าบนชั้น ทำให้สต็อกเป็นศูนย์ พนักงานเติมสินค้า สิบ ชิ้นเวลา เก้านาฬิกา ใช้สแกนเนอร์ป้อนเข้าระบบทันที เก้านาฬิกา ระบบจะโชว์สต็อก สิบ ชิ้นเวลา เก้านาฬิกา ทำให้ระบบสามารถสั่งหยิบสินค้าได้ทันทีเวลา เก้านาฬิกา
ถ้าคลังสินค้าไม่มีระบบที่ทันสมัย พนักงานเริ่มเติมสินค้าเวลา เก้านาฬิกา ยังไม่ได้บันทึกยอดในระบบ สต็อกเท่ากับศูนย์ พนักงานทยอยเติมสินค้าอื่นให้หมดพาเลทในเที่ยวนั้น เสร็จเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นำเอกสารไปรอคิวป้อนข้อมูล ป้อนข้อมูลเข้าระบบแบบแมนนวล เสร็จเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาที ระบบจะโชว์สต็อกที่เติมสินค้าเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาที ทำให้ระบบสามารถทำรายการสั่งขายสินค้าได้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีพร้อมขายค่ะ จะเห็นว่าใช้สแกนเนอร์ในการเติมสินค้า จะช่วยให้สถานะสินค้า realtime กว่า คือพอเอาสินค้าวางปุ๊บ สแกนปั๊บ ระบบจะบันทึกยอดในสต็อกทันที ทำให้พนักงานขายเห็นยอดสินค้าสามารถขายได้ทันที แต่ถ้าใช้ระบบดั้งเดิม ที่ระบบไม่ realtime กว่าระบบจะรู้ว่าสินค้ามาวางแล้วก็ใช้เวลานาน ในการทำงานพนักงานนำสินค้าไปวาง แต่กว่าจะบันทึกยอดในสต็อก ก็หลังจากที่สินค้าอยู่บนชั้น สี่สิบ นาทีแล้ว หรือบางครั้งอาจจะนานกว่านั้น ถ้าติดเบรกติดเที่ยง สินค้าอยู่บนชั้น แต่ยังไม่โชว์ระบบ พนักงานขายไม่เห็นสินค้าในระบบ ก็จะทำให้เสียโอกาสในการขาย ทำให้กิจการต้องปรับตัวถ้าต้องการแข่งขัน
การที่กิจการนะคะมีระบบ realtime นะคะก็จะช่วยให้ธุรกิจมีความได้เปรียบในการแข่งขัน และยังช่วยลดข้อผิดพลาดระหว่างการดำเนินงานด้วย ในระหว่างช่วงการตอบสนองนะคะกับระบบ คลังสินค้าก็จะได้ประโยชน์และคุณค่าสูงสุดจากระบบดังนี้ค่ะ ช่วยลดปริมาณสินค้าคงคลังนะคะ ลดต้นทุนแรงงาน เพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บสินค้า เพิ่มประสิทธิภาพในการบริการลูกค้า ลดขั้นตอนและลดความสูญเปล่าในการทำงานได้ถึง สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เขามีการวิจัยออกมาแล้วค่ะ ถ้าเราอยู่หน้างานนะคะเราก็ต้องช่วยให้ operation ของเรามีความ realtime ขึ้นนะคะแม้ว่าระบบอะไรจะไม่ support คือพยายามให้สถานะของจริงกับในระบบใกล้เคียงกันมากที่สุด ให้ตรงกันทันทีที่เคลื่อนย้ายเสร็จ ซึ่งนอกจากจะช่วยลดความผิดพลาดในการทำงานนะคะ ยังช่วยเพิ่มบริการลูกค้าให้รวดเร็วขึ้นด้วยค่ะ นี่คือ realtime ในงาน operation คลังสินค้าสำหรับตัวอย่างในการใช้งานจริงนะคะโปรดติดตามในคลิปต่อไปค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับโลจิสติกแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้รับแจ้งทันทีที่มีคลิปใหม่ออกมาติ๊งติ๊งติ๊งพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ